ไอ้กะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว อยู่ห้องพักแล้วใช่ไหม
เหมือน
เออ
น้ำด้วยอ่ะ
ป่ะป่ะ
มีน้ำด้วยค่ะแม่
ครับไปไหนพาไปดูซิ
ได้ โยโย
ไป
โยโย
ไปดูห้องพักไปดูห้องพักหรือดูสระ
ไปดูสระก่อนเหรอครับ
อย่าเล่น อย่าเล่น
ว้า
อย่าเล่นนะ
ว ว้าว
เล่น ได้
นี่ไง ไปดูห้อง เอาไปดูฝั่งนู้นก่อนเหรอ อ๋อฝั่งนี้แห้งน่าจะทำความสะอาดเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักที่เซเว่นซีนะคะ ห้องนี้จะเป็น1ห้องนอนนะคะ1ห้องน้ำค่ะ นี่ไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นวิวทะเลไกลๆด้วยนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นแบบ วิวกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีวีอันนี้จะดู Netflix ได้ด้วยนะคะ จะมีโซฟาให้นั่ง แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งทานข้าวด้วยนะคะ มีตู้เย็นเครื่องครัวด้วย อันนี้น้องออกัสกำลังนอนสบายเลย ที่นอนจะเป็น6ฟุตนะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะเป็นฝักบัวแบบ shower นะคะ จะมีอ่างล้างหน้า แล้วก็มี โถปัสสาวะนะคะ ห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ วันนี้เรามาพักกันอยู่ที่2คืนนะคะ2คืน วันตรงกับวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์จันทร์ค่ะ ตอนนี้น้องออกัสน่าจะอยากเล่นน้ำค่ะ เดี๋ยวเราพาน้องออกัสไปเล่นน้ำกันเลย พร้อมปะ พร้อมยังลูก ไป ฝั่งไหน ฝั่งไหน ไปฝั่งผิด ไม่ต้องเล่นนะ <laughs> ฝั่งไหน ฝั่งไหน ตรงไหน สาวน้ำไหน ไปเลย การจะเล่นตรงไหนไปเลยค่ะ ไปสิ เดินไปครับ เดินไปครับ ไปตรงไหนตรงนี้ไหมเล่นลงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแม่เอาของวางก่อน
ได้
เอ้
แล้วนะ
ดีใจอะดีใจอะอยากเล่นมานานแล้วสิ
ที่บ้านไม่มีแต่เวลาเลยที่บ้านเราอ่ะ
เอ้ยมีสิแต่เราไม่ได้ไปนานแล้วไง
ตายอยู่นี่ปะ
พร้อม ไม่รู้ลืมยังว่ายน้ำเป็นเปล่า ครูปาล์มอะรู้จักครูปาล์มเปล่า
รู้จักได้
เฮ้ยรู้จักได้ไงครูปาล์มคนสอนน่ะ
จำได้อยู่
ปาม
ครูปาล์มจำได้
ครูปาล์มไง ที่สอนว่ายน้ำไงลูก
อ้าว
เราจะเล่นน้ำ
ใช่แล้วเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะ
ไป let's go
ทำได้ตอนนี้ด้วย
น้ำเย็นไหมลูก
เราให้ได้ไหม
เอ้ยตอนนั้นกัดมากัดยังร้องไห้อยู่เลยอ่ะ
มันไหนมันมีการไม่ร้องไห้แล้วหรอ
ใช่ กัดไปกับป๊าป๊าเด็กกัดลอยน้ำได้ครับ ไปเอาลูกไปด้วย
โดดมา โดดมานะ
ว้าว นี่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  แรงเยอะแรงเยอะ เออเก่งเก่งดำน้ำดิ ดำน้ำ <laughs> จมูกจมูกไม่โดนเลยได้ได้ได้ เก่งเว้ย เก่งเว้ย นี่นี่ <laughs> มีว่ายแบบเอามือแบบนี้นะ <laughs> ใครสอนอะว่าย ว้าวบ๊ายบายกัสบ๊ายบายบ๊ายบายสนุกไหมครับ สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ
สนุกเปล่าไม่ได้ถามสนุกเปล่าครับ
สนุกที่สุดเลยขึ้นยัง ไม่ขึ้น <laughs>
แล้วต้องดูเยอะเลย
ครับลูก
เออ
เรา เนี่ย
ตีขา พักหน่อย
เหนื่อยแล้วเหรอ
แล้วก็พี่ นี่ไง
ไหนเต็งลองปล่อยได้ว่าลอยน้ำได้ป่ะ
นี่ไง
ลอยได้ ปล่อย ลองปล่อยได้ลูกมันลอยน้ำอยู่ครับ
อาจจะสีขาว
เออ อืม
เพื่อ เราจะเฉยเฉย
เก่งจังเลย เอาอีกทีเอาอีกทีโชว์อีกที
ไป
ไหนโชว์สิ
แต่เลี้ยง
ชุดเขาดีจริงๆ
มันบ
กระโดดแล้วไม่จม
มันไม่ทรานส์ฟอร์เมอร์มันไม่สัตว์มันทรานส์ฟอร์เมอร์
หนาวป่ะลูก
ไม่หนาวเลย
ใช่เหรอเพราะอะไรเพราะชุด
ฟอร์เมอร์
Transformer
มันไม่หนาว
อ๋อทำให้ไม่หนาวโอ้โห
นี่ นี่วิ่งมาเลนนี้ เลนกระเบื้องเนี่ยเออโดนแล้ว
ว้าว
กีฬา
Transformer เขาดีจริงๆ
เอาว่าดูขาไป
มันอร่อยอยู่เพียง
แม่ว่าขึ้นเถอะพอแล้ว
ไม่
สนุกเหรอ
จะเล่นอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยเล่นอีกเนี่ยเย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่สบายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับ
ตา
ตอนนี้กำลังมันเลย
อ่ะกระโดด
กำลังโดดมัน
กระโดดอีก นั่น หนึ่ง ปุ้ม
โอ้โห อ่ะระวังเอามา ฮะ ทำไมอ่ะลูกถอดแว่นมา
พอยัง
เดี๋ยวใส่ให้ เอาน้ำมันเข้าตาดิ
เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าเล่นนานนะลูกเดี๋ยวไม่สบายเข้าใจเปล่า
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นอีกโอเคไหม อ่ะอีกทีอ่ะ
คุณ ที่พรุ่งนี้มาอีก
ได้หนึ่งสองสามปุ้ม